สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับมีอาชีพให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับในงานหลักของผมจะเป็นการให้คำแนะนำซึ่งในภาพที่ทุกท่านจะได้เห็นเนี่ยเราเรียกว่า one on one ซึ่งจะมีคนมาหาผมและปรึกษาคราวนี้ในเคสนี้เนี่ยสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ต้องการที่จะมีความรักสองทางแล้วหวังว่าจะสามารถประคองลักษณะความรักแบบนี้ไปตราบนานเท่านานและสามารถได้รับพลังงานจากสองทางอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆสำหรับท่านที่สนใจอยากจะรับคำปรึกษากับผมแบบนี้นะฮะหรือสามารถโทรศัพท์ก็ได้เพียงติดต่อมาทางไลน์นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเคสนี้เนี่ย ผมคิดยังไง มันเหมือนเป็นทางตันพี่ฟังจิ๊บดูเห็นว่าเหมือนแบบอยู่ตรงนี้ต่อไปมันก็ไม่ได้เป็นทางสดใสไปทางนี้ก็มีแต่อนาคตส่อถึงความหายนะจริงๆอ่ะเนื่องจากเขาก็ช่วยพี่เยอะนะหมายถึงแบบทำให้สภาพของความสัมพันธ์มันมีอยู่แค่นี้เขาพยายามเขารู้จักพี่ดีอ่ะว่าถ้าไปลึกกว่านี้พี่เอาไม่อยู่แน่นอนใช่เขาก็ถึงแตะอยู่แค่นี้พอเราคุยเรื่องนี้3รอบแล้ว <laughs> สั้นๆตอนนี้มันก็ตลกไหมล่ะลองคิดดูดิว่าเขาก็ไม่โอเคหมายถึงถ้าเทียบกับคุณสามีความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ให้อะไรพี่เลยแล้วก็คุณสามีก็ให้ทุกอย่างแต่พี่ยังติดอยู่ตรงเนี้ยนี่ใครผิดแล้ววะจิ๊บเคยพูดกับพี่ไปครั้งแรกจิ๊บจำได้เลยว่ามันมีอยู่สองทางคือทางหนึ่งเราต้องต่อสู้กับตัวเองทางที่สองปล่อยให้ครอบครัวพังวันที่ครอบครัวพังพี่จะไม่ต้องการจิ๊บอีกเลยพี่จะแบบโหกู get ละแต่มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วความมั่นใจความภูมิใจไม่มีจิ๊บก็เคยถามพี่ครั้งหนึ่งว่าถ้าลูกสาวทำแบบพี่ทำพี่จะด่าลูกสาวว่าไงคราวนี้พี่อาจจะต้องเอาเนื้อหาที่พี่สอนลูกสาวมาใช้กับตัวเองอะครับมันยากครับจิ๊บเข้าใจว่ามัน7 ปีมันยากแต่ให้เรารู้ว่ามันจะยากตอนนี้คือทำตามใจตัวเองอยู่แล้วพี่พยายามจะหาช่องเล็กๆที่ทำให้มันเป็นไปได้อะมันไม่มีช่องนั้นมันไม่มีที่เล่นยาเสพติดแล้ว ฉีดวิตามินซีเข้าไปพี่ก็ไม่ได้แข็งแรงขึ้นไงมันมีอยู่2ทางคือทางถูกกับทางผิด ถ้าเราเลือกจะเดินทางผิดมันไม่มีแบบผิดแบบถูกอ่ะมันมีผิดแต่ผิดแล้วถูกก็ถูกปัญหาคือทั้งสองทางเนี่ยมันคนละทางกันทางถูกอะยากทางผิดจบชิบหายสุดท้ายแล้วแต่ทางถูกข้อดีคือมันยากแต่เมื่อจบอ่ะเราจะได้ชีวิตเรากลับคืนมาอย่างสวยงามแต่ทางผิดคือวินาศสันตโลแน่นอนจิ๊บบอกสองทางของพี่ให้ได้อะแล้วจิ๊บก็บอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นให้ได้แต่คนที่เลือกทางมันคือต้องพี่เองด้วยความเคารพ5 ปี 6,000 กว่าเคสไม่เคยมีใครทำได้สักคนแม้แต่คนเดียวจิ๊บเองก็อย่าเคยแล้วก็พังชิบหายหมดเลยแล้วเวลาจิ๊บอยู่ในโหมดที่พี่อยู่เนี่ยจิ๊บสมองจิ๊บพยายามจะหาเหตุผลสมทบว่ามันเป็นไปได้มันไม่ผิดหรอกตรงนี้ที่เราทำเพราะสาเหตุอย่างนี้เราอยากไปตรงนี้เพราะเราขาดตรงนู้นเราพูดกับตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองทำโดยไม่รู้สึกผิดแต่ผลลัพธ์เวลามันเกิดขึ้นอ่ะไอ้จุดที่พังเนี่ยที่จิ๊บบอกพี่อย่าเดินเนี่ย พอจิ๊บไปแล้วแล้วมันพังจริงแล้วมันเป็นตราบาปให้กับชีวิตเราเรามีลูกเรามีครอบครัวเรามีภาระหน้าที่อีกเต็มไปหมดที่รู้แต่ไม่ทำไงทำคือเอาตัวไปหมกมุ่นอยู่กับไอ้สิ่งที่เราควรจะทำไงสมมุติพี่นั่งอยู่เฉยๆจิ๊บบอกพี่อย่าโทรไปนะอย่าคุยกันผมทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดพี่ไม่นั่งอยู่เฉยๆแต่พี่ทำอะไรมันอาจจะช่วยได้ถูกไหมเหมือนเรานั่งแบบเราจะไม่คุยไม่คุยแต่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะมันคุยได้แต่ถ้าเราเอาตัวไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย มันจะช่วยได้ แต่มันจะไม่ง่าย บางทีนะฮะทฤษฎีบางทฤษฎีนี่มันก็ ฟังดูมันเป็นไปได้เนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนมีก็คือความรู้สึกทางด้านจิตใจ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ บางครั้งในสิ่งที่ถูกต้องมักจะเป็นสิ่งที่ยากกว่าเสมอนะครับสำหรับใครนะฮะที่ต้องการจะปรึกษาผมแบบนี้ หรือยังไม่พร้อมจะปรึกษาผม แต่ต้องการปรึกษาทีมโค้ชของผม ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์นี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะสอบถามก็สามารถพิมพ์คำถามมาใต้คลิปนี้ แล้วถ้าคำถามของคุณสามารถเป็นประโยชน์กับผู้อื่น เดี๋ยวเราจะนำมาทำวิดีโอแบบนี้นะครับ แค่อยากจะบอกว่าให้ทุกท่านสบายใจได้ในปีนี้นะ เพราะว่าเรื่องผู้ชาย ไว้ใจผม เก็ตปะ?